ทุกคนครับมาถึงแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วครับ ทุกคน เราวิ่งครับทุกคนเราจองไว้บ่ายโมงครับแฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วก็เดิน หาทางด้วย เหนื่อยมาก เร็วๆเลยทุกคนเรามั่วรถไฟมา อ่านป้ายตอนนี้ เที่ยง59ซื้อตั๋วไว้บ่ายโมง ไม่รู้อ่ะใช่ไหมวะ ทุกคน เขาบอกให้ต้องหาป้าย ทางโล่งๆเดี๋ยวก่อนนะ ทางโล่งๆ นี่ไง Warner Brothers Studio Tour แบบนี้ โอเคทุกคน เราไม่อยากไปสายทุกคน เขาเขียนว่าชี้มาทางนี้อ่ะ ทุกคน ถูกไหมไม่รู้นะวิ่งละ แต่คิดว่าน่าจะใช่ วิ่งหาทุกคน ผมว่ามาผิดทางแน่เลยอะ เห็นป้ายแฮร์รี่แล้ว แต่ใช่ไหมอ่ะ คือมั่วมากนะทุกคนบอกเลย โอ้ shit Oh god ไปทางไหนอ่ะ ผิดทางทุกคน ดูป้ายก่อน Fuck ขอดูแมปก่อนนะทุกคน โอเค เราก็คิดว่าเป็นธง ก็วิ่งตามมา สุดคือไม่ใช่ โอ้ย ออกกำลังกายทุกคน วันที่มาแฮร์รี่พอตเตอร์ นี่แหละ การมาทัวร์แบบ ไม่รู้อะไรเลย ผมเดินตามคนดีกว่า นี่ครับ ตามคนน่าจะรอด หรือเปล่าวะ ไม่เห็นมีใคร ใส่อะไรที่เกี่ยวแฮร์รี่พอตเตอร์เลย มาถูกป่ะเนี่ย โอ้ my god มันเหมือนทางไปสวนสาธารณะ ใช่ปะวะ ใช่ ใช่ เจอแล้วทุกคน คนเยอะมาก ไป เราต้องวิ่งแล้วแหละ เรามาถูกทางแล้วทุกคน เดี๋ยวเตรียมบัตรก่อนนะ เพราะว่าซื้อออนไลน์มา นี่ผมวิ่งผิด เดี๋ยวหยิบโทรศัพท์ก่อนทุกคน นี่ มันอยู่ตรงหน้าเรา แถวยาวมาก จริงออกจากรถไฟฟ้า ก็ตรงมาได้เลย ผมวิ่งอ้อมอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห นี่มีงู นี่ สมุนของลอร์ดวอลเดอมอร์ จะมี แฮกริดกับแฮร์รี่ สวยนะ โทษครับ ถึงเวลาเราต้องสแกน QR code บัตร โอเค โอเคครับ เอาละทุกคน เราจะได้เล่มนี้มา นี่ เป็น Harry Potter Book นะครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้ เปิดมาหน้าแรก นี่กริฟฟินดอร์ ว้าว เจ๋งอ่ะ สวยงามมากทุกคน นี่ เดี๋ยวเราไปข้างในดูครับ นี่ โอเคครับทุกคน เราเข้ามาแล้วนะฮะ ก็มีตรวจกระเป๋าตรวจอะไรมากมาย นี่ข้างหลังผมนี่คือถ้าอยากได้หูฟังเนาะแบบบรรยายก็ประมาณ1,000 กว่าเยนนะครับ เลยโอ้โห สุดยอดมาก หุยข้างในอลังการมากทุกคนจะเปิดให้ดูเลยนี่ นี่ทุกคน เฮ้ย สุดยอดอ่ะ มันอลังการมากทุกคน เราจะมาช้อปปิ้งก่อนเลยนะครับ อันแรก โอ้ยสุดยอดอ่ะ นี่ นี่คือเข้ามาแล้วเป็นอย่างนี้ทุกคน มันอลังการมากอ่ะ โอ้โห สำหรับสาวกแฮร์รี่ทุกคน ชุดน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้น่ารัก น่ารักมากเลยทุกคน มี Love Potion ด้วย นี่ใครอยากมีความรัก มันคืออะไรวะ Love Potion Candy นะครับทุกคน มันเป็นลูกอม1,000 เยน อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มีแว่น ของ Luna Love Good นะครับ อันนี้ข้างล่าง มีกระเป๋า อันนี้เจ๋งมากเลยอ่ะ นี่ทุกคน I suspect the Knuckles are behind it Luna Love Good เฮ้ยเจ๋งกันทุกคนทำดีมากเลย น่ารักมากอันนี้ นี่อันนี้โคตรเท่อะนกฮูกอยากได้อันนี้เลยอะสวยดี แม้ว่าบ้านเมืองไทยเราจะไม่หนาวนะ ที่คาดผมนกฮูกเฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยเจ๋งมากเลยทุกคน มีชุดคลุมแฮร์รี่พอตเตอร์ขายด้วย มีหมวกกริฟฟินดอร์ถุงมือ ผ้าพันคอ ตุ๊กตาหมีแฮร์รี่ แล้วก็มีคาถาของแฮร์รี่พอตเตอร์ทุกคน ดูดิ เจ๋งมากเลย โอเคสำหรับใครที่อยากมานะครับ มาได้เลย อ๋อ เจ๋งมาก อันนี้ก็ต้องทุกคน ให้ดู มีชุดคลุมแฮร์รี่ของบ้านกริฟฟินดอร์ในคริสต์มาส มี Happy Birthday เป็นคุกกี้นะครับทุกคนแบบนี้ อันนี้อะไรอ่ะ Dog Bandana นะครับ อ๋อ เจ๋งมาก นี่ มี Golden Snitch Turn on your snitch and watch it wings flutter เฮ้ย อันนี้เจ๋งมากทุกคน เหมือนเปิดแล้วมันจะบินได้เนอะว้าว เจ๋งมากเลย แล้วก็ My Harry มี Butler Beer แล้วก็ขนม Every Flavor Beans นะครับ มีหลายบ้านเลยทุกคน เอาจริงทุกคนเดินแล้วหลงอ่ะ เยอะมาก คือแบบ อยู่ได้เป็นชั่วโมงอ่ะทุกคนแบบ มันอลังมาก เขาแต่งธีมดูดิ โอ้โห จริง ๆ แล้วจะบอกคนว่า มันบรรยายไม่ถูกเลยครับ คนแบบสนใจชอบแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ คือแบบ มันจะตกเข้ามาอยู่ในแบบ เหมือนในหนังเหมือนในนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์ของเราเลยอ่ะทุกคน นี่ผมกำลังจะเข้ามาร้าน หนังสือ ว้าว นี่สวยมาก นี่นะครับทุกคน สำหรับห้องนี้ที่ขายของเนาะก็จะโชว์ให้ดูแค่นี้นะ ผมขออนุญาตไปเดินช้อปปิ้งก่อน แต่นี่สิ่งสำคัญคือนี้ โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะ เหมือนในหนังเปี๊ยบ โอเคเฮ้ย ทุกคนครับ ผมขอไปดูก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกัน นี่โอ้ ทุกคนเราสามารถไล่คาถาได้ด้วย นี่ผมเป็นอะไรเนี่ย รอน วิสลีย์ เอ๊ Expecto Patronum อ๋อ อ้าวเสกเป็นหมาทั้งนั้น อ๋อ อ๋อ เป็นห้องอาหารแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ตกแต่งด้วยคริสต์มาสแสดงว่าเรามาถูกที่ถูกเวลา เนี่ยทุกคน นี่นะครับ ว้าว ทุกคน ห้องอาหาร Harry Potter นะครับ ในการตกแต่งแบบคริสต์มาสครับช่วงนี้ช่วงปลายปี ว้าว สุดยอด นี่บรรยากาศรอบๆครับทุกคน โอ้โห สุดยอด แล้วก็มีรูปแฮกริดนะครับ รูปปั้นแฮกริด คนก็พามาดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ ก็ น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ กับตรงนี้เขาบอกว่าใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 4 ชั่วโมงนะในการทัวร์ข้างใน ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นไอ้เครื่องนี้กันครับ นี่ข้างในแล้วมันก็จะออกมาเป็นฉากหลังครับเหมือนเราเข้าไปยืนในนั้นจริงๆอะไรเงี้ย เนาะ แบบนี้มันจะออกมาเป็นรูปนี้ครับ นี่ทุกคน ตรงนี้ครับก็จะมี Quidditch Filming Experience นะครับ ครับเดี๋ยวผมไปต่อคิวเพื่อ เชียร์ Quidditch ก่อนนะครับ เราต้องไปเชียร์ Quidditch เพื่อจะเป็นการถ่ายออกมาในกล้องนะ มันจะเป็น feel ประมาณนี้นี่เหมือนที่ทุกคนทำอยู่นี้ นี่ เป็นฉากหนัง แบบเชียร์กันเชียร์กัน นะครับ โอเค ครับทุกคนเราจะได้เชียร์แล้วเราอยู่ทีมสลิธีรินนะครับ เนื่องจากว่า QR code กูแค่ปิดหน้าจอ QR code แม่งให้กูอยู่สลิธีรินเลยครับ
はい、改めまして皆さんようこそ。私は皆さんの映画監督、フィルムディレクターです。今から皆さんに歓声やブーイングのやり方とタイミングをお伝えします。映画撮影の世界すべてがクイックに進んでいきますので、早速始めていきましょう。まず本日の first take、皆さんに自分たちのチームを元気よくイエーイ Let's go!
จะมีคนสาธิตให้เรานะครับ
Cheer up 応援してもらいます。チームグリフィンドールの皆さん、赤色のフラッグを見ながら、チームスリザリンの皆さんは緑色のフラッグを見ながらの応援です。私がカットっていうまでは keep acting、演技やめないでくださいね。ではそれぞれのターゲットに注目いきますよ。Are you ready?
เราดูกล้องนี้ ทุกคนครับสรุปเมื่อกี้คือ acting จริงๆไม่รู้เลยนึกว่าซ้อม เดี๋ยวเราดูกันว่าตอนจบเป็นไงนะตอนนี้ไม่รู้เลยอะ <laughs> เดี๋ยวเตรียมตัวถ่ายให้
こんにちは。こんにちは。
私は皆さんの映画監督、フィルムディレクターです。これから皆さんには歓声やブーイングのやり方とタイミングをお伝えします。映画撮影の世界では全てがクイックに行いますので、早速始めていきましょう。ではまず本日のファーストテイクは自分たちのチームを元気よく応援していただきます。イエーイ、頑張れ。こんな感じの皆様には演技をしていただきます。ではチームグリフィンドールサポートの方、このレッドフラッグ赤い旗見ながら応援をお願いします。スリザリンサポートの方はこの緑の旗を見ながら応援をお願いします。私はカットをかけるまで keep acting、演技は継続でお願いいたしますね。では応援からいきますよ。3、2、1、アクション。イエーイ、頑張れ。 Go go グリフィンドール、 Go go スリザリン、頑張れ、いけ弟、いけー、カット。わお、 Good job、素晴らしいですね。では次はライバルチームに向かってブーイングしていただきます。どちらのチームも私に向かって Boo to me でお願いいたします。ではいきますよ。3、2、1、アクション。ブー。
ทุกคนครับเมื่อกี้ก็ ไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะก็งงๆมากเพราะว่า คือมันต้องมีการสแกน QR ลงทะเบียนเพื่อเข้าไปเล่น filming ของ Quidditch เนี่ยนะครับแล้วก็ สุดท้ายเขาให้เปิด QR code ให้ดูทั้งตอนก่อนเข้าและเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่เปิดคุณจะไปอยู่สลิธีรินเลยคือผมมาไปกดปิดเพราะคิดว่าไม่ได้ใช้แล้ว แต่ถ้าคุณยังมีอยู่ให้ข้างในเขาสแกนเขาจะให้คุณอยู่กริฟฟินดอร์นะครับแล้วก็ตอนที่ขึ้นไปถึงตัวสนามตัวที่เชียร์เนี่ย ก็ปรากฏว่า คือมันไม่ได้มีซ้อมนะเพราะเราก็ฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกมันคือเขาให้เอาจริงเลยครับ ก็ <laughs> เลย acting แบบงงๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวตัดไปให้ดูเนาะก็แบบงงๆอ่ะเลยเราก็ไม่ได้แบบ รู้ไงฟังญี่ปุ่นไม่ออกด้วยนะครับก็อาจจะเป็นอันหนึ่งที่ถ้าแบบเรารู้ตัวว่ามันจะต้องเริ่มแล้วจะ acting ดีกว่านี้อะไรเงี้ย <laughs> เนาะอันนี้ก็นึกว่าซ้อมแต่ก็ไม่เป็นไร สนุกๆขำๆก็คือได้แบบได้ลองเล่นเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากมาแล้วก็เพื่อที่จะแบบได้ acting เต็มที่ได้เรียนรู้เต็มที่เนี่ยก็ทำตามที่ผมบอกเนาะเรื่อง QR code สำคัญแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่แต่ละคนเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ตอนผมเจอแบบนี้เนาะ ทุกคนครับก็ออกมาแล้วนะครับหลังจากที่ทัวร์กันไป ข้างในนะครับตอนนี้ก็ โดยประมาณเนี่ยเราใช้เวลาเดินข้างในผมเดินแบบเร็วๆเนาะไม่ได้ดู ในบางจุดที่นานเกินไปเนาะก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็จริงๆถ้าดูทุกๆจุดเนี่ยโดยใช้เวลานานๆนะครับ อินกับมันมากๆก็น่าจะมี4ชั่วโมงได้เพราะบางจุดเนี่ยเรานอกจากอ่านแล้วยืนดูแล้วครับมันมีรายละเอียดปลีกย่อยดูเยอะมากตรงนี้ก็จะเป็นกระท่อมแฮกริดนะครับ หลังจากเดินออกมานะ ก็จะมีกระท่อมแฮกริดนะครับ แล้วก็ข้างนอกเนี้ยเมื่อเราออกมาแล้วจะมีโซนถ่ายรูปเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นกับกระท่อมแฮกริดหรือว่าจะเป็นรถนะครับที่ลอยได้เนาะ อันนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะ ก็ต่อแถวนะครับต่อแถวกันยาวมากๆโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่คาเฟ่นะครับจะไปหาอะไรกินที่เป็นธีมของ Harry Potter นะครับแล้วก็น่าจะกลับ นะครับไปที่ที่พักแล้ว นะสำหรับวันนี้เนี่ยสำหรับการรีวิว Harry Potter เดี๋ยวอาจจะปิดท้ายด้วยขนมในคาเฟ่แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ทุกคนครับถ้ามาแล้วไม่กินบัตเตอร์เบียร์ก็แปลว่าไม่ถึง Harry Potter นะครับ นี่เป็นสิ่งที่อยู่ในหนัง Harry Potter เขาบอกว่าอันเนี้ย เอากลับบ้านได้แก้วเนี้ยนะครับประมาณ 1,250 เยนเดี๋ยวชิมให้ดู บอกทุกคนตรงๆนะตรงนี้เลยนะ อร่อยมาก ต้องมา แล้วก็ผมมีซื้อชุดป๊อปคอร์นด้วย นี่มาคู่กัน ถ้าคู่กันประมาณ 1,850 เยน กับ studio tour ตอนนี้ จบเพียงเท่านี้ ขอตัวไปพักผ่อนหย่อนใจกินบัตเตอร์เบียร์พร้อมกับป๊อปคอร์น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ คนครับ ผมคิดว่าจบแล้ว มันยังไม่จบครับ มีอีกเยอะมาก โอ้โหเมื่อกี้ไปเล่นขี่ไม้กวาดมาแล้วก็ไปเล่นถ่ายรูปมานะครับตอนนี้ก็ เดินมาถึงตอกแดกอนแล้วนะครับ ทุกคนให้ดูบรรยากาศรอบๆเหมือนจริงมาก